เส้นทางแห่งผลกรรม ตอน ของครู อยู่กับครู ยามค่ำคืนลมพัดผ่านป่ากกที่เอนไหวราวเสียงคนกระซิบ เสียงจักจั่นดังระงม ท่ามกลางแสงเดือนสีเหลืองนวลที่สาดส่องคลุมผืนดินของหมู่บ้านหนองสแก หมู่บ้านเก่าแก่ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางผืนป่า และลำคลองสายเล็กๆ ที่ทอดยาวราวเส้นด้ายแห่งกาลเวลา บ้านเรือนของชาวบ้านยังคงทำด้วยไม้ไผ่ กลิ่นควันไฟและยางไม้ยังคละคลุ้งยามราตรี และที่กลางหมู่บ้านนี้มีศาลไม้หลังหนึ่งที่ผู้คนต่างเรียกขานกันว่าศาลพ่อแก่ เศียรพ่อแก่ที่ประดิษฐานอยู่ที่ศาลนั้นถูกกล่าวขานมาหลายชั่วคน ว่าเป็นเศียรแกะจากไม้รักแดงอายุ100 ปี ฝีมือของช่างครูหมอในสมัยอยุธยา ใบหน้าของท่านมีร่องรอยเหี่ยวย่นเหมือนผู้เฒ่าผู้ทรงญาณ ตาโบ แต่กลับดูเหมือนมองเห็นทะลุใจผู้ที่จ้องกลับ และริมฝีปากไม้ที่ดูจะยิ้มแย้มอยู่เสมอ ชาวบ้านเชื่อกันว่า พ่อแก่คอยปกปักรักษาหมู่บ้าน ผู้ใดเดือดร้อนก็จะมาบนบานหรือขอพร แต่หากมีใครลบหลู่ไม่เคารพ สิ่งไม่ดีจะตามมาใน3 วัน 7 วัน ไม่มีใครกล้าลอง ทว่าสมพงษ์กลับไม่เป็นเช่นนั้น สมพงษ์เป็นชายหนุ่มวัยกลางคน เดิมเป็นลูกศิษย์ของครูหมอในหมู่บ้าน แต่เพราะความโลภและอยากดัง เขาแอบลักลอบเรียนคาถาจากตำราครู โดยไม่ได้รับอนุญาต เมื่อครูจับได้จึงไล่เขาออกจากสำนัก ตั้งแต่นั้นมาสมพงษ์ก็ไม่เคยกลับมาไหว้พ่อแก่ที่ศาลนี้อีกเลย จนเมื่อครูหมอจากไปเขากลับมา พร้อมกับบอกว่า เขาจะเช่าพ่อแก่ไปบูชาเองเพื่อเสริมวิชา วันนั้นอากาศอึมครึม ฟ้าหม่นทั้งที่ยังเป็นกลางวัน สมพงษ์ถือพานดอกไม้ ธูปเทียน และเหล้าขาวสองไห มายืนหน้าศาลพ่อแก่โดยลำพัง เสียงกอไผ่สั่นไหว ราวกับคนหัวเราะเบาๆ เขาจุดธูปแล้วพึมพำคำขอ ข้าขอพ่อแก่ให้ตามข้าไปอยู่ด้วย ข้าจะบูชาอย่างดี จะให้กินของดีของหอมทุกวัน ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีลมพัด แต่เปลวธูปกลับสะบัดวูบเหมือนมีมือมาปัด เขาขมวดคิ้วก่อนหัวเราะในลำคอ ท่านไม่พูด ข้าก็ถือว่าท่านอนุญาต ว่าแล้วเขาก็ยกเศียรพ่อแก่ขึ้นจากแท่นไม้ เศียรนั้นหนักผิดปกติ ทั้งที่เป็นเพียงไม้ แต่ในวินาทีนั้นเอง สมพงษ์กลับรู้สึกเหมือนว่ามีใครยืนมองอยู่ด้านหลัง คืนนั้นสมพงษ์นำเศียรพ่อแก่กลับบ้าน ตั้งไว้บนหิ้งบูชาใหม่ในเรือนของตน เขาเอาผ้าแดงคลุม และจุดธูปเทียนสวดมนต์ครึ่งๆกลางๆ ด้วยถ้อยคำที่ลอกมาจากคัมภีร์เก่า ทว่าแปลก ตั้งแต่คืนนั้น เขาเริ่มฝันเห็นชายชราในผ้าขาว เดินถือไม้เท้า มองเขาอย่างเงียบๆ ไม่พูดอะไร เพียงแต่ยิ้มเบาๆ จนเขาต้องสะดุ้งตื่น คืนต่อๆมา มีเสียงฝีเท้าเริ่มดังบนพื้นไม้ในเรือนที่เขาอยู่คนเดียว บางครั้งได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ คล้ายถ้อยคำโบราณที่ฟังไม่ออก เสียงนั้นวนเวียนอยู่ใกล้เศียรพ่อแก่ที่ตั้งบนหิ้งเสมอ ทว่าหลังจากนั้นไม่นาน เขาพบว่าศิษย์คนหนึ่งของตนล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ พูดจาละเมอเพ้อเจ้อคล้ายถูกของ ชาวบ้านเริ่มซุบซิบว่าพ่อแก่ไม่พอใจที่เขาเอาเศียรออกจากศาลเดิม เขาจึงจัดพิธีบวงสรวงใหญ่กลางเรือนในคืนเดือนมืด จุดเทียน 12 เล่ม ข้าวตอกดอกไม้และหมากพลูวางเรียงราย ท่ามกลางเสียงสวดมนต์ที่สะท้อนในลำคอของเขาเอง เขาพูดขึ้นว่า พ่อแก่ ข้าบูชาท่านอย่างดีแล้วนะ จะได้ฤทธิ์สมใจหรือยัง เปลวเทียนสะท้อนในตาไม้ของเศียรพ่อแก่ เงามืดไหววูบไปมาบนผนังเรือน ราวกับเศียรกำลังเคลื่อนไหว สมพงษ์นิ่งงัน เหมือนเสียงลมหายใจเย็นเฉียบพัดผ่านต้นคอ เขากลืนน้ำลาย ฝืนหัวเราะ อย่าหลอกข้าเลย ข้ารู้ว่าท่านเมตตา เสียงบางอย่างหล่นจากหิ้ง เขาเงยขึ้น เศียรพ่อแก่ยังอยู่ แต่ผ้าแดงที่คลุมไว้กลับหล่นลงพื้น ใต้ผ้านั้นเขาได้เห็นสิ่งหนึ่ง เศษไม้เล็กๆที่แตกออกจากฐานเศียร เหมือนรอยแตกใหม่สดๆร้อนๆ หลังจากคืนนั้น สมพงษ์เริ่มแปลกไป เขาไม่ยอมออกจากบ้าน ไม่พูดจากับใคร เวลาชาวบ้านผ่านมาใกล้ จะได้ยินเสียงเขาคุยคนเดียว ท่านอย่ากลิ้ว ข้าจะจัดของดีถวาย อย่าเพิ่งลงโทษข้า น้ำเสียงสั่นพร่าเหมือนกำลังขอขมาใครบางคน ชาวบ้านกลัว ไม่กล้าเข้าใกล้เรือนสมพงษ์อีก ศาลพ่อแก่เดิมถูกทิ้งร้าง เฉพาะยามค่ำคืนจะมีคนเห็นแสงไฟวูบวาบอยู่ในนั้น บางคนว่ามีเงาชายแก่เดินวนรอบศาลเหมือนตรวจตรา ขณะเสียงไม้เท้าเคาะพื้นดังก๊อก ก๊อกอย่างสม่ำเสมอ คืนหนึ่งฝนตกหนัก ฟ้าร้องครืนทั่วท้องป่า บ้านสมพงษ์เงียบสงัด มีเพียงแสงวาบของสายฟ้า ที่สาดส่องให้เห็นเงาเศียรพ่อแก่บนหิ้ง เงานั้นทาบลงบนพื้น ราวกับมีแขนขา สมพงษ์นั่งอยู่ข้างล่าง กำลังพร่ำพูดเสียงเบา ข้าผิดเอง ข้าไม่ควรเอาท่านมา ข้าจะนำท่านไปคืนพรุ่งนี้ ขออย่าเอาชีวิตข้าเลย ลมเย็นพัดจนเปลวเทียนดับ วินาทีนั้น เสียงไม้เคาะพื้นดังขึ้นใกล้หลังเขาช้าๆ หนักๆ เหมือนคนเดินลากเท้า สมพงษ์หันขวับ แต่ไม่มีใคร มีเงาของชายชรา ตัวโค้งงอสะท้อนบนฝาไม้ เขาหายใจถี่ เหงื่อไหลริน และก่อนที่สติจะขาด เขาได้ยินเสียงกระซิบข้างหู ของครู อยู่กับครู รุ่งเช้า ชาวบ้านพบว่าประตูเปิดอ้า มีเพียงเศียรพ่อแก่ตั้งอยู่กลางพื้น บนผ้าขาวสะอาด รอยธูปที่ไหม้จนหมดสิ้น และคราบเทียนแห้งกรัง สมพงษ์หายตัวไป ไม่มีใครพบเห็นอีกเลย ชาวบ้านต่างว่ากันว่า พ่อแก่เอากลับไป เพราะของที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่อาจอยู่กับคนไร้ศรัทธา เวลาผ่านไปหลายเดือน ผู้ใหญ่บ้านจึงรวบรวมคน อัญเชิญเศียรพ่อแก่กลับไปยังศาลเดิม ครั้นพอวางลงบนแท่นไม้เดิม กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าก็โชยขึ้นทันที ลมสงบ และเปลวเทียนที่วางไว้จุดขึ้นเองโดยไม่มีผู้ใดแตะต้อง ตั้งแต่นั้น หมู่บ้านหนองสะแกก็กลับมาสงบ ไม่มีใครลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก ชาวบ้านที่ผ่านศาลยามค่ำมักจะยกมือไหว้ พร้อมกระซิบถ้อยคำเดิมที่สืบสานกันมาหลายชั่วคน ของครู อย่าลบหลู่ ของศักดิ์สิทธิ์ อย่าท้าทาย แต่ในคืนเดือนดับ บางคนยังคงได้ยินเสียงไม้เท้าเคาะพื้นดังแผ่วเบา จากในศาลาเก่าหลังนั้น เหมือนมีใครบางคนยังคงเฝ้าดูแลอยู่ไม่ไกล อย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังเรื่องราวของกรรมที่คุณเองไม่เคยรู้